แม่ลาวเลือด บทที่หกสิบเจ็ด พอขึ้นไปนั่งบนรถยนต์ประจำทางคันเล็กนั้นเรียบร้อยแล้วลำเภาก็รู้ว่าสถานการณ์กำลังผิดปกติและวิกฤตอย่างยิ่งรถคันนั้นพอจอดรับหล่อนเสร็จแล้วแล่นออกไปก็ใช้ความเร็วสูงแสดงท่าทีว่าคนขับไม่คิดจะหยุดรับผู้โดยสารคนใดที่ไหนอีก ลำเภานั่งตีหน้าเซ่อเหมือนไม่รู้ว่าเหตุการณ์กำลังผิดธรรมดามิหนำซ้ำยังยิ้มให้เด็กหนุ่มคนเดียวที่นั่งอยู่ในรถด้วยกันเด็กหนุ่มคนที่หล่อนจำได้ว่าเป็นคนเดียวกันกับที่นั่งร่วมทางไปกับหล่อนเมื่อขามา พอถึงทางแยกถนนสายแม่ริมเชียงใหม่และรถยนต์ประจำทางคันเล็กๆคันนั้นเลี้ยวซ้ายไปทางทิศเหนืออันเป็นทางไปอำเภอแม่แตงเชียงดาวและฝางแทนที่จะเลี้ยวขวามุ่งไปยังเชียงใหม่ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ลำเภาก็รู้ว่าหล่อนนั่งเฉยต่อไปไม่ได้เสียแล้ว นายตำรวจสันติบาลสาวกระเถิบเข้าไปจนถึงกระจกที่คั่นคนขับออกจากผู้โดยสารแล้วเอากำปั้นทุบโครมโครมลงบนกระจกพลางร้องบอกว่า Hey you stop here I want go to เชียงใหม่ ผู้ขับรถแสดงอาการเหมือนไม่ได้ยินและคงตั้งหน้าขับต่อไปในทิศทางเดิมด้วยความเร็วสูงลำเภาหันกลับและเห็นว่าเด็กหนุ่มผู้ร่วมทางคนเดียวคนนั้นได้ขยับไปนั่งที่ท้ายรถและใช้ขาพาดที่นั่งขวางทางลงเอาไว้เมื่อลำเภาขยับร่างเขาก็ขยับมือขวาซึ่งถือปืนพกกระบอกหนึ่งอยู่หันกระบอกปืนมาทางหล่อนลำเภาขมวดคิ้วเป็นเชิงสนเท่และเบิกตากว้างอย่างตระหนกแต่ก็ไม่ลืมที่จะกล่าวเสียงแหลมว่า My God what are you doing You are going to rob me are you You see I don't have any money ขณะที่หล่อนรูดซิปเปิดกระเป๋าเพื่อจะให้เขาดูและพิสูจน์คำพูดของหล่อนเด็กหนุ่มผู้นั้นเหนี่ยวไกปืนลั่นกระสุนออกมานัดหนึ่งกระสุนไม่ได้ถูกผู้ใดแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ลำเภาชะงัก นั่งเฉยๆเถอะน้องสาวสีหน้าของเขาปราศจากรอยยิ้มตาของเขาปราศจากแววของอารมณ์ชนิดใดลำเภาเคยเห็นตาแบบนั้นมาแล้วมันเป็นตาของฆาตกร I no speak English boy you sit นะ sit เฉยๆ you ไม่ sit I shoot เลยว่ะ ลำเภาแสดงความไม่พอใจด้วยกริยาฮึดฮัดและเมื่อเห็นว่าเด็กหนุ่มผู้นั้นยกปืนจ้องมาทางหล่อนโดยนิ้วของเขาอยู่ในโกรงไกก็รู้ว่าหล่อนกำลังเผชิญกับคนที่ขาดสติสัมปชัญญะและไม่เคารพกติกาไม่ว่าชนิดใดเขาอาจจะยิงหล่อนได้อย่างเลือดเย็นเด็กสาวจึงไม่แสดงอาการอย่างอื่นมากกว่านั้นในขณะเดียวกันนั้นเองลำเภาก็เริ่มวางแผนตอบโต้และหลบหนีทันทีนายร้อยตำรวจเอกสาวคุ้นเคยกับถนนสายนั้นพอสมควร หล่อนเคยเดินทางไปเที่ยวอำเภอฝางโดยทางหลวงสายนั้นและรู้ว่าถ้าไม่แวะเวียนออกนอกเส้นทางไปที่อื่นในที่สุดหล่อนจะผ่านอำเภอแม่แตงเชียงดาวแล้วก็อำเภอฝางแต่หล่อนไม่มีทางที่จะรู้ว่ารถยนต์ประจำทางคันนั้นจะแล่นไปจนสุดทางที่อำเภอฝางหรือจะเลี้ยวออกจากถนนใหญ่เข้าไปในทางแยกซึ่งมีอยู่เป็นอันมากหรือไม่ แต่จะเลี้ยวหรือไม่ก็ตามถ้าลำเภาคอยจนกระทั่งถึงที่หมายของผู้ที่ลักพาตัวหล่อนหล่อนจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างสิ้นเชิงลำเภาไม่รู้ว่าผู้ที่กำลังลักพาหล่อนอย่างอุกอาจในขณะนั้นเป็นใครและมีวัตถุประสงค์อะไรแต่นายตำรวจสันติบาลสาวรู้แน่นอนว่าปลายทางของคนเหล่านั้นจะต้องมีสมัครพรรคพวกคอยอยู่อีกไม่มากก็น้อยและต้องเป็นที่ที่คนเหล่านั้นมั่นใจว่าการติดตามช่วยเหลือหล่อนจะทำไม่ได้หรือทำได้ยากถ้าหากต้องการที่จะตอบโต้หรือหลบหนีลำเภาจะต้องทำก่อนที่คนเหล่านั้นจะถึงจุดหมายปลายทาง นายร้อยตำรวจเอกสาวศึกษาอาวุธปืนพกในมือของเด็กหนุ่มผู้ควบคุมตัวหล่อนมันเป็นปืนพกแบบอัตโนมัติขนาด เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตรยี่ห้อวอลเทอร์รุ่น พี พี เค ซึ่งต้นแบบเป็นปืนทำในประเทศเยอรมนีและเป็นปืนพกที่เป็นที่นิยมทั่วโลก ลำเภาไม่แน่ใจนักว่ากระบอกที่เด็กหนุ่มผู้นั้นกำลังถืออยู่เป็นปืนที่ผลิตในประเทศเยอรมนีหรือไม่เพราะปืนยี่ห้อเดียวกันได้รับการผลิตอยู่ในประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศเช่นฝรั่งเศสฮังการีและแม้แต่ตุรกีแต่จะผลิตในประเทศใดก็ตาม พี พี เค จุกระสุนได้เจ็ดนัดกระสุนแต่ละนัดควรจะหนักเจ็ดสิบเอ็ดเกรนจากระยะที่เด็กหนุ่มผู้นั้นนั่งอยู่ถ้ากระสุนปะทะหล่อนมันจะมาด้วยความเร็วประมาณเก้าสิบฟุตต่อวินาทีและแรงเกือบหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ต่อฟุตข้อที่ควรระวังในการต่อสู้กับ Walther พี พี เค ก็คือมันเป็นปืนที่ยิงแบบ Double Action คือเหนี่ยวไกได้ทันทีเหมือนรีวอลเวอร์ ลำเภารู้ตั้งแต่ตอนที่หล่อนใช้กำปั้นทุบกระจกหลังที่นั่งคนขับแล้วว่าในตอนหน้านอกจากคนขับมีชายอีกคนหนึ่งนั่งคู่กันอยู่ด้วยแต่คนทั้งสองอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบหล่อนเพราะนอกจากจะมีหน้าต่างกระจกที่คั่นอยู่แล้วผู้ทำหน้าที่คนขับยังต้องเอาใจใส่กับถนนเบื้องหน้าส่วนอีกคนที่จะต้องตะแคงหรือเอี้ยวตัวกลับมาจึงจะแลเห็นหล่อนได้ถนัด ลำเภาตัดสินใจว่าเด็กหนุ่มผู้ถือปืนวอลเทอร์ พี พี เค เป็นผู้ที่หล่อนจะต้องกำจัดเป็นคนแรกลำเภาเริ่มแสดงอาการกระวนกระวายกระสับกระส่ายอยู่ครู่หนึ่งครั้นแล้วจึงใช้อาวุธที่เก่าแก่แต่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้หญิงคือน้ำตานายตำรวจสาวร้องไห้เงียบๆก่อนครั้นแล้วจึงสะอึกสะอื้นออกมาดังๆและขับน้ำตาให้ไหลพรากออกมาไม่ขาดสายขณะที่เด็กหนุ่มผู้นั้นนั่งขมวดคิ้วมองดูอาการหล่อนอยู่นั่นเองลำเภาก็หล่นจากที่นั่งลงไปงอตัวอยู่บนพื้นรถแล้วกระตุกร่างของหล่อนโดยแรงและน่ากลัวเด็กหนุ่มผู้นั้นลุกยงโยยงหยกเข้ามาจนถึงตัวหล่อนแต่เขาก็ฉลาดพอที่จะใช้มือซ้ายพลิกร่างของหล่อนให้หงายขึ้นส่วนมือขวาที่ถือปืนนั้นยกอยู่ติดชายโครงขวาในระยะที่ไกลเกินกว่าที่ลำเภาจะฉกถึงลำเภาทำหน้าเบ้ประหนึ่งว่าเจ็บปวดรวดร้าวเป็นที่สุดและทำตากลับหล่อนครางฮือฮือออกมาดังๆพลางชี้ที่เข็มขัดแล้วใช้มือทั้งสองตะกุยผิดตะกุยถูกเหมือนกับว่ากำลังพยายามที่จะปลดเข็มขัดออก คราวนี้อุบายเด็กสาวได้ผลเด็กหนุ่มผู้นั้นใช้มือซ้ายแกะเข็มขัดของหล่อนจนกระทั่งหลุดออกและสิ่งที่ทำให้เขาหยุดชะงักและลืมทั้งสถานการณ์และปืนไปชั่วขณะหนึ่งก็คือความขาวและเนียนของบริเวณเหนือท้องน้อยของเด็กสาวในวินาทีที่เขาชะงักนั่นเองลำเภาก็จ้วงชกด้วยหมัดขวาที่ใต้ลิ้นปี่ของเด็กหนุ่มเต็มแรงส่วนมือซ้ายตะปบลงบนวอเทอร์กระบอกนั้นอย่างแม่นยำและแข็งแกร่งลำเภาหักลงด้วยแรงทั้งหมดที่มีอยู่และขณะที่วอเทอร์กระบอกนั้นหลุดออกจากมือเขามือขวาของลำเภาก็ดึงหัวเข็มขัดหลุดออกมาจากตัวเข็มขัดที่หลุดตามหัวเข็มขัดออกมานั่นคือมีดปลายเรียวแหลมยาวหกนิ้วใบมีดขาวปราบลำเภาแทงอย่างไม่ออมมือและแทงด้วยความชำนาญในการฝึกที่โรงเรียนของบราโวหล่อนได้รับการฝึกอบรมให้แทงหุ่นที่ทำด้วยยางลักษณะและขนาดเท่าคนธรรมดาโดยแทงจากทุกท่าครั้งแล้วครั้งเล่าจนกว่าครูผู้ฝึกจะพอใจและมั่นใจว่าหล่อนปฏิบัติได้ถูกต้อง ปลายมีดของลำเภาชำแรกเข้าไประหว่างซี่โครงสองซี่ล่างด้านขวาของเด็กหนุ่มเพราะหล่อนนอนใบมีดมันจึงไม่กระทบกระดูกซี่โครงแม้แต่เล็กน้อยและทะลุปอดของเขาเด็กหนุ่มแอ่นร่างขึ้นด้วยความเจ็บปวดปากของเขาอ้าแต่ไม่มีเสียงร้องออกมาลำเภารู้ว่าหล่อนเป็นฝ่ายชนะแล้วและไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจกับเขาต่อไปอีกนายร้อยตำรวจเอกสาวทิ้งมีดแล้วถือปืนด้วยมือขวารองรับด้วยมือซ้าย หล่อนดึงมือซ้ายเข้ามาหาตัวในขณะที่ดันมือขวาออกไปแขนขวาเหยียดตรงเอียงแก้มขวาลงทอดตาขวาไปตามแขนข้างนั้นจนถึงศูนย์ปืนทั้งหน้าและหลังและเมื่อชายคนที่นั่งคู่กับคนขับหันกลับมาหล่อนก็เหนี่ยวไกสองครั้งซ้อนกันกระสุนทั้งสองนัดแล่นทะลุกระจกและเจาะเข้าที่เหนือคิ้วขวาของเขานายตำรวจสันติบาลสาวไม่สนใจกับตาที่เหลือกค้างของชายผู้เคราะห์ร้ายแต่เบนลำกล้องปืนไปทางคนขับ ถ้าเป็นบนพื้นดินลำเภาคงจะลั่นเป็นครั้งที่สามและสังหารชายผู้นั้นเสียแล้วแต่เด็กสาวมีสติมั่นคงพอที่จะตระหนักว่าหากทำเช่นนั้นรถยนต์ที่ปราศจากคนขับอาจจะแล่นลงจากถนนพลิกคว่ำและหล่อนเองอาจจะได้รับอันตรายด้วยเพราะฉะนั้นลำเภาจึงเพียงแต่เล็งปืนและปล่อยให้ชายผู้นั้นลดความเร็วรถยนต์ลงจนกระทั่งรถหยุด ครั้นแล้วนายตำรวจสาวจึงลั่นไกเป็นครั้งที่สามด้วยความแม่นยำเช่นเดียวกับสองครั้งแรกก่อนที่จะลงจากรถคันนั้นไปลำเภาเก็บมีดที่เช็ดจนสะอาดแล้วกลับเข้าไว้ในเข็มขัดที่เอวอย่างเดิมและเช็ดปืนกระบอกนั้นจนสะอาดเช่นกันก่อนที่จะโยนมันไว้ข้างกายของเด็กหนุ่มเมื่อสำรวจจนมั่นใจว่าหล่อนไม่ได้ทิ้งร่องรอยใดๆไว้พอที่ใครจะใช้สาวกลับมาถึงตัวหล่อนได้ลำเภาจึงลงจากรถและวิ่งต่อไปทางเหนือ สมหมายยืนกอดอกอยู่ในกระท่อมใบหน้าปราศจากรอยยิ้มริมฝีปากของเขาเม้มเข้าหากันจนเป็นเส้นตรงเส้นเลือดตรงขมับใต้ศีรษะที่ถูกโกนโลนเลี่ยนโป่งจนแลเห็นชัดสมุนที่อยู่ในห้องเดียวกันนิ่งเงียบไม่มีผู้ใดกล้าปริปากเพราะรู้ดีว่าในอาการเช่นนั้นหัวหน้าของตนกำลังโกรธสุดขีดและในอาการเช่นนั้นสมหมายอาจจะเป็นอันตรายร้ายแรงแม้แต่กับคนของเขาเอง สมหมายรู้ว่าเขาเป็นฝ่ายปราชัยอย่างย่อยยับในการจู่โจมเข้าตีอาคารนพบุรีที่เชียงใหม่ความปราชัยของเขาไม่ได้อยู่ที่ความสูญเสียพลพรรค คนของเขาตายไปเกือบยี่สิบคนได้รับบาดเจ็บอีกไม่น้อยกว่ากันผู้ได้รับบาดเจ็บได้รับการคุ้มกันให้ถอนตัวออกมาทั้งหมดและได้รับการส่งตัวไปรับการรักษาพยาบาลยังโรงพยาบาลสนามที่พรมแดนไทยพม่าในตอนเหนือของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขาไม่วิตกอะไรกับผู้ตายเพราะทุกคนไม่มีสัมมโนครัวและไม่มีประวัติอยู่ที่ใดนอกจากบางคนซึ่งอาจมีประวัติอยู่ที่กรมราชทัณฑ์หรือกองทะเบียนประวัติอาชญากรของกรมตำรวจเท่านั้นเขาไม่ห่วงว่าครอบครัวของผู้ตายใดจะมาเรียกร้องค่าเสียหายเอากับเขาเพราะไม่มีใครรู้ว่าผู้ตายทำงานให้เขาและถ้าหากเผอิญมีใครรู้และกล้าเรียกร้องเขาก็รู้ว่าจะจัดการกับผู้เรียกร้องอย่างไรด้วย ที่ทำให้เขาผิดหวังและโกรธแค้นนั้นคือความล้มเหลวของยุทธการครั้งนั้นซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพียงอย่างเดียวคือการล่อให้ชายร่างสูงผิวคล้ำเจ้าของนามธนุษปรากฏตัวออกมาภายหลังการโจมตีลานนาอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวล ซึ่งจะเป็นการพิสูจน์ให้นายจ้างของเขาเห็นและเชื่อว่าการปฏิบัติการของธนุษเป็นการตอบโต้ของหน่วยงานข่าวกรองใหญ่ของรัฐบาลโดยอาศัยบริษัทธุรกิจท่องเที่ยวแห่งนั้นเป็นกองบัญชาการส่วนหน้าหรือส่วนภูมิภาค สมหมายรู้ว่าเขาทำสำเร็จเพียงอย่างเดียวคือพิสูจน์ว่าลานนาอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวลคือหน่วยงานตอบโต้ข่าวกรองของรัฐบาลหน่วยหนึ่งอย่างแน่นอนมาตรการตอบโต้ของบริษัทนั้นรวดเร็วรุนแรงและประสานกับกำลังฝ่ายอื่นทั้งพลเรือนและทหารอย่างกลมกลืนจนกระทั่งเห็นชัดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเหตุการณ์บังคับหากแต่เป็นผลของการวางแผนล่วงหน้าที่รอบคอบและยาวนาน แต่ก็เท่านั้นเองและสำหรับสมหมายกับนายจ้างของเขาการพิสูจน์นั้นไม่มีประโยชน์อะไรเป็นพิเศษผู้ประกอบธุรกิจนอกกฎหมายทุกรายรู้ดีและอนุมานได้อยู่แล้วว่ารัฐบาลจะต้องพยายามตอบโต้ด้วยประการต่างๆในรูปต่างๆตามปกติไม่มีใครประกาศสงครามกับหน่วยงานตอบโต้ข่าวกรองของรัฐเพราะจะไม่ต่างอะไรกับการเอาไม้ไปแหย่เสือผลที่เกิดขึ้นอาจจะได้แก่การล้อมปราบซึ่งไม่มีโจรคนใดหรือกองไหนยินดีจะเผชิญถ้าหากว่าสายลับคนใดของรัฐมีทีท่าว่าจะเป็นอันตรายแก่ธุรกิจที่ผิดกฎหมายวิธีที่นิยมกระทำที่สุดนั้นได้แก่การพยายามกำจัดเฉพาะสายลับผู้นั้นด้วยวิธีการที่ละมุนละม่อมก่อน เช่นด้วยการให้สินบนเจ้าหน้าที่ผู้อยู่เหนือขึ้นไปเพื่อให้ช่วยย้ายสายลับผู้นั้นไปปฏิบัติหน้าที่ด้านอื่นหรือถ้าจำเป็นจะต้องกำจัดอย่างรุนแรงเด็ดขาดวิธีกำจัดก็จะต้องกระทำอย่างแนบเนียนไม่ให้ปรากฏชัดว่าเป็นฝีมือของผู้ใดหรือฝ่ายใด และหากเป็นไปได้ก็ป้ายความผิดให้แก่บุรุษที่สามซึ่งอาจจะเป็นโจรกลุ่มอื่น หรือหน่วยราชการที่ปฏิบัติงานแข่งขันหรือชิงดีกันอยู่แต่การโจมตีอาคารนพบุรีนั้นเป็นการละเมิดกติกาจารกรรมอย่างโจงครึ่มเป็นการคำนวณที่ผิดพลาด เป็นการประกาศตัวว่าเป็นโจรที่ปราศจากชั้นเชิง แน่นอนลานาอินเตอร์เนชั่นแนลจะต้องยุติงานหน้าฉากของตนลงและรัฐบาลจะต้องปรับงานตอบโต้ข่าวกรองโดยบริษัทจำแลงนั้นเสียใหม่แต่รัฐบาลจะต้องไม่หยุดหย่อนอย่างแน่นอน รัฐบาลคงจะหันไปใช้วิธีอื่นและโฉมหน้าอื่นซึ่งจะยิ่งทำให้การตอบโต้ยิ่งมากขึ้นไปอีกที่สำคัญก็คือการสืบสาวหาตัวธนุษก็จะยิ่งพลอยยากตามยิ่งขึ้นอีกด้วย บทที่หกสิบแปด สมหมายเกือบจะจนปัญญาอยู่แล้วเมื่อคนของบรรพตเดินทางจากดอยผาเหลืองไปพบเขาและส่งรหัสแสดงว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินและคับขันที่สุดให้แก่เขาสมหมายเกือบจะขว้างมันทิ้งด้วยความไม่สบอารมณ์เขาไม่เลื่อมใสในตัวเด็กหนุ่มเลือดม้งผู้เป็นลูกเลี้ยงของเกียรติมาตั้งแต่ต้นแต่ไม่มีทางเลือกและจำเป็นต้องใช้บรรพตให้ทำงานชิ้นสำคัญนั้นให้แก่เขา เพราะบรรพตเป็นคนเดียวที่เข้าออกเกสต์เฮาส์ที่ดอยผาเหลืองได้โดยเสรีโดยไม่มีผู้ใดข้องใจหรือสงสัย สมหมายไม่ทราบว่านายจ้างของเขาทำอย่างไรจึงสามารถส่งฝรั่งหนุ่มสาวเข้าไปพักที่เกสต์เฮาส์แห่งนั้นได้คราวละ สองถึงสาม คนโดยไม่ซ้ำหน้ากันเขารู้แต่ว่าหีบห่อที่เขาส่งให้บรรพตแต่ละครั้งนั้นได้ถูกส่งต่อไปยังฝรั่งเหล่านั้นอย่างเงียบเชียบโดยไม่มีผู้ใดอื่นล่วงรู้และเมื่อฝรั่งเหล่านั้นเดินทางกลับออกไปหีบห่อเหล่านั้นก็หายไปคงจะโดยซุกซ่อนไปในเป้หรือถุงนอนของฝรั่งคนใดคนหนึ่งหรือทุกคนสมหมายไม่มีหน้าที่จะรู้และไม่สนใจที่จะรู้เขาสนใจแต่เพียงว่าเมื่อส่งหีบห่อเหล่านั้นให้บรรพตเรียบร้อยแล้วนายจ้างของเขาก็จะจ่ายค่าจ้างเป็นเงินจำนวนไม่น้อยตามที่ได้ตกลงกันไว้ บรรพตเป็นผู้ที่บอกให้เขารู้ว่าเกียรติอาจจะเริ่มสังเกตและสงสัยในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันจนออกผิดปกติระหว่างเด็กหนุ่มกับฝรั่งหนุ่มสาวลูกค้าของบิดาเลี้ยงของตนในชั้นแรกสมหมายยุติการส่งของให้บรรพตไว้ชั่วคราวเพื่อไม่ให้เกียรติข้องใจมากกว่านั้นแต่เมื่อเกียรติไม่ได้แสดงความสนใจต่อไปอีกและเมื่อนายจ้างของเขาคาดคั้นสมหมายก็ส่งของให้บรรพตต่อไปอีกในปริมาณที่มากกว่าเดิมและถี่กว่าเดิม ในที่สุดความก็แตกบรรพตบอกเขาว่าของที่รับไปจากสมหมายงวดหนึ่งแต่ยังไม่ได้ส่งต่อไปยังฝรั่งหนุ่มสาวคู่หนึ่งตามแผนหากเก็บไว้ในห้องของบรรพตที่เกสต์เฮาส์ดอยผาเหลืองได้มีร่องรอยแสดงว่าได้ถูกเคลื่อนย้ายไปจากที่ของมันเมื่อสมหมายขอรับของห่อนั้นคืนไป และให้คนของเขาตรวจสอบทางเทคนิคแล้วก็ปรากฏว่าภายในห่อนั้นนอกจากจะมีสินค้าบรรจุอยู่อย่างเดิมแล้วยังมีเครื่องส่งสัญญาณวิทยุขนาดเล็กซุกอยู่ด้วยบรรพตบอกสมหมายว่าเกียรติบิดาเลี้ยงของเขาเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าออกห้องของเขาได้ตลอดเวลา สมหมายรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้นายจ้างของเขาทราบหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันเขาก็ได้รับการทาบทามให้กำจัดเกียรติด้วยค่าจ้างที่สูงจนยากที่เขาจะปฏิเสธได้สมหมายไม่ได้บอกให้บรรพตรู้เพราะเขาไม่แน่ใจว่าเด็กหนุ่มเชื้อสายม้งผู้นั้นจะเต็มใจร่วมมือกับเขาเพียงใดเขาเพียงแต่บอกบรรพตว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในกระท่อมที่พักของเกียรติที่ดอยผาเหลืองเพื่อตรวจสอบว่ามีหลักฐานอะไรในห้องของเกียรติหรือไม่ที่จะบอกให้ทราบสาเหตุอันแท้จริงได้ว่าเกียรติสนใจกับของห่อนั้นเพราะอะไรและทำไมความสนใจของเกียรติจึงเลยเถิดไปจนถึงกับต้องใช้เครื่องส่งสัญญาณวิทยุติดไว้กับห่อของ ซึ่งจะทำให้รู้จุดหมายปลายทางของของห่อนั้นในที่สุด ด้วยความร่วมมือของบรรพตการฆ่าเกียรติเป็นไปอย่างง่ายดายและเมื่อธนุษเข้ามาในเหตุการณ์และกลายเป็นผู้ที่ตำรวจเวียงป่าเป้าสงสัยว่าจะเป็นผู้ฆ่าเกียรติร่องรอยอันแท้จริงของฆาตกรรมก็ยิ่งมีทีท่าว่าจะเลือนหายไปเป็นประโยชน์แก่สมหมายยิ่งขึ้นจนกระทั่งชายร่างสูงผิวคล้ำเจ้าของนามธนุษหลุดออกมาจากเงื้อมมือของตำรวจและเริ่มแสดงว่าจะกลายเป็นอุปสรรคสำหรับงานของเขาและในที่สุดก็กลายเป็นอุปสรรคขึ้นมาจริงๆสมหมายเม้มริมฝีปากอย่างไม่สบอารมณ์ขณะที่ก้าวขึ้นบันไดไปสู่ห้องที่เขารู้ว่าเป็นที่พักของบรรพต เขากระชับปืนเล็กกลในมือในท่าพร้อมที่จะตอบโต้การปะทะเมื่อก่อนหน้านั้นยุติลงรวดเร็วกว่าที่เขาต้องการและแม้ว่าฝ่ายเขาจะไม่สูญเสียหรือได้รับบาดเจ็บเลยแต่สมหมายก็รู้สึกสะกิดใจและขัดใจที่ฝ่ายตรงกันข้าม ถอยและหายไปอย่างรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์มันแสดงว่าปรปักษ์ของเขาเคลื่อนไหวในภูมิประเทศอันเป็นป่าเขาเช่นนั้นได้อย่างฉับพลันและอาจจะคุ้นเคยกับภูมิประเทศแถบนั้นด้วย ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเขาก็กำลังเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่มีฝีไม้ลายมือและไหวพริบทัดเทียมกันและเขาอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงจากการเผชิญนั้นหากเขาไม่ระมัดระวัง สมหมายหยุดชะงักเมื่อเห็นร่างไร้ศีรษะบนเก้าอี้ตัวนั้นเลือดสดๆทะลักออกมาจากแผลฉกรรจ์ตรงที่หัวหายไปและอาบไปเกือบทั่วร่างนั้นกลิ่นของมันคลุ้งไปทั่วห้องชวนให้คลื่นเหียนสะอิดสะเอียนสมหมายรู้ว่ากระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรที่ยิงจากปืนเล็กยาวหรือเล็กกลเท่านั้นที่จะระเบิดหัวคนได้อย่างนั้น และเมื่อกวาดสายตาไปบนพื้นแล้วไม่เห็นปลอกกระสุนปืนชนิดนั้นเกลื่อนอยู่ดังที่เขาควรจะได้เดาต่อไปว่า ผู้ยิงคงใช้กระสุนน้อยนัดอาจจะเป็นนัดเดียวเพราะฉะนั้นจึงจะต้องเป็นนักยิงปืนมือฉมังคนหนึ่ง พลพรรคของเขาได้รับคำสั่งให้ติดตามฝ่ายตรงกันข้ามด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ ชุดลาดตระเวนหน้าซึ่งชำนาญการแกะรอยไม่ว่าจะเป็นรอยสัตว์หรือรอยคนรายงานว่าฝ่ายตรงกันข้ามถอยขึ้นไปบนดอยผาเหลืองสมหมายรับรายงานนั้นด้วยความไม่สบอารมณ์ยิ่งขึ้น เขาตระเวนอยู่ในย่านนั้นนานพอที่จะรู้ว่าถ้าหากฝ่ายตรงกันข้ามเคลื่อนที่ไปตามสันดอยซึ่งเลื้อยขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงดอยดินจีและยังเคลื่อนที่ต่อไปอีก ในที่สุดฝ่ายนั้นก็จะถึงที่ราบเชิงดอยอันเป็นลุ่มน้ำแม่ลาวและเป็นที่ตั้งของบ้านแม่เจดีซึ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่ทางใต้ของอำเภอเวียงป่าเป้า ถ้าฝ่ายตรงกันข้ามเลือกปฏิบัติเช่นนั้นการติดตามของเขาก็เกือบจะไร้ประโยชน์ และถ้าเขาขืนกระทำก็จะไม่ผิดอะไรกับแมลงเม่าที่เลือกบินเข้าไปในกองไฟเพราะบ้านแม่เจดีเป็นชุมชนใหญ่มีผู้คนอยู่หนาแน่นและนอกจากสถานีตำรวจภูธรที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่แล้วยังมีหมวดตำรวจตระเวนชายแดนอีกหมวดหนึ่งตั้งอยู่ที่นั่นด้วย สมหมายภาวนาขอให้ฝ่ายตรงกันข้ามซึ่งเป็นใครเขาไม่รู้เลือกถอยลงไปทางตะวันตกเฉียงใต้ตามสันดอยผาเหลืองเพราะบริเวณตั้งแต่ดอยผาเหลืองลงไปจนถึงบ้านขุนลาวซึ่งเป็นระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเมตรนั้นเป็นแดนอิทธิพลของเขาโดยแท้ หมู่บ้านทั้งของคนไทยและชาวเขมรรวมทั้งบ้านห้วยน้ำกลืนบ้านห้วยหม้อปางนอกบ้านปางเปาและบ้านปางน้ำทุ ที่พลพรรคของเขาอาศัยอยู่คอยเป็นหูเป็นตาและควบคุมราษฎรให้สนับสนุนกิจการนอกกฎหมายของสองศูนย์อย่างเคร่งครัดและเต็มที่ถ้าฝ่ายปรปักษ์เคลื่อนที่ผ่านไม่ว่าหมู่บ้านใดเขาจะได้รับรายงานภายในเวลาอันสั้นพอที่จะวางแผนติดตามบทขยี้ได้อย่างแน่นอนเมื่อพิจารณาเช่นนั้นแล้วสมหมายก็ตัดสินใจที่จะบีบบังคับให้ฝ่ายตรงกันข้ามที่เขายังไม่เห็นตัวแต่สันนิษฐานว่าคงจะเป็นพันธมิตรหรือมิฉะนั้นก็อยู่ในบังคับบัญชาของชายร่างสูงผิวคล้ำที่ชื่อธนุษถอยลงไปทางตะวันตกเฉียงใต้ตามสันดอยผาเหลืองขณะนั้นธนุษกำลังก้มหน้าลงเหนือแผนที่ของกรมแผนที่ทหารขนาดมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นแผนที่แผ่นนั้นแสดงภูมิประเทศส่วนที่ครอบคลุมดอยผาเหลืองดอยลิ้นจีดอยช้างตลอดจนดอยและหมู่บ้านอื่นๆที่ตั้งอยู่รอบๆดอยผาเหลือง ชายร่างสูงผิวคล้ำศึกษาแผนที่พร้อมกับตั้งใจฟังคำอธิบายประกอบของผาเป๋ หนุ่มชาวม้งที่เขาเคยฝึกสอนให้เป็นนักรบ จากนี่ไปจนถึงดอยดินจีระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร ผาเป๋บอกมือลูบ เอ็ม สิบหก กระบอกที่ถืออยู่ไปมาพอถึงดอยดินจีเราก็ปลอดภัยแล้วเดินลงไปเดี๋ยวเดียวก็ถึงบ้านแม่เจดี พระเป๋คุณคงลืมไปเสียแล้วว่าสมหมายกับพรรคพวกของเขายึดครองบริเวณนี้อยู่แรมเดือนเขาจะต้องรู้จักภูมิประเทศดีเท่าๆกับเราหรือดีกว่าเราธนุษให้ความเห็นพลางเอามือลูบคางอย่างครุ่นคิด ถ้าผมเป็นสมหมายผมก็คงจะเดาว่าคุณจะต้องใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางถอยลงไปสู่บ้านแม่เจดีและผมคงไม่ยอมให้คุณทำอย่างนั้น อดีตหัวหน้ากองกำลังนอกแบบซึ่งเคยรบอยู่นอกประเทศมาหลายปีหยุดครู่หนึ่งแล้วจึงพูดต่อว่า พนันกันก็ได้ผมว่าเวลานี้สมหมายจะต้องกำลังส่งคนของเขาให้ไปสกัดไม่ให้เราลงไปทางบ้านแม่เจดี ถ้าอย่างนั้นนายครูจะไปทางไหน พระเป๋ถามพลางจ้องตาธนุษ นายครูจะให้ผมลงใต้ไปทางขุนแม่ลาวอย่างนั้นหรือ ถ้าไปทางนั้นธนุษยิ้มก็จะเป็นไปตามที่สมหมายต้องการทำไมเราไม่ทำสิ่งที่เขาคิดไม่ถึงว่าเราจะทำล่ะ นายครูหมายความว่า พระเป๋พูดช้าๆอย่างไม่แน่ใจ จะให้ชุดปฏิบัติการของเราย้อนกลับลงไปและตีโต้กำลังของสมหมายอย่างนั้นหรือครับ คุณบอกผมเองว่าคุณมาวนเวียนอยู่แถวนี้หลายเดือนแล้วธนุษก้มลงมองดูแผนที่อีกครั้งหนึ่ง และชุดปฏิบัติการของคุณก็เป็นผู้ที่คุณคัดเลือกมากับมือทำไมเราไม่แสดงให้สมหมายเห็นหรือรู้สึกเสียทีว่าเขาไม่ใช่คนเดียวเท่านั้นที่ครองดอยผาเหลืองหรือแม่ลาว ลำเภาเดินเข้าไปในท่าอากาศยานเชียงใหม่ด้วยความอ่อนเพลียทั้งกายและใจหล่อนไม่ได้คิดว่าการสังหารจะมีผลกระทบกระเทือนถึงเพียงนั้นผลของมันไม่ได้ปรากฏในทันทีแต่มันค่อยๆรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ แรกทีเดียวหล่อนหลับตาเห็นคมอันขาวปราบของมีดยาวหกนิ้วเล่มนั้นและเห็นมันชำแรกเข้าไปในเนื้อระหว่างกระดูกชายโครงของเด็กหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายผู้นั้นครั้นแล้วหล่อนก็เห็นกระสุนปืนพกขนาด เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตรที่แล่นทะลุกระจก และเจาะทะลวงเข้าไปในสมองของชายทั้งสองคนซึ่งหล่อนฆ่าแน่นอนคนทั้งสามไม่ใช่คนแรกที่สิ้นชีวิตเพราะน้ำมือของหล่อนแต่คนเหล่านั้นเป็นรายล่าสุด ภาพความตายของชายทั้งสามคนยังสดติดตาลำเภาอยู่ความกระทบกระเทือนจึงรุนแรงกว่ารายอื่นๆในอดีต ลำเภาหยุดที่หน้าที่จำหน่ายตั๋วโดยสารเครื่องบินของบริษัทเดินอากาศไทยแล้วบอกกับหญิงสาวในเครื่องแบบสีชมพูซึ่งนั่งอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์ว่าหล่อนต้องการซื้อตั๋วโดยสารเครื่องบินไปกรุงเทพในเที่ยวบินที่กำลังจะออกจากเชียงใหม่เมื่อได้รับตั๋วแล้วนายร้อยตำรวจเอกสาวแห่งกองตำรวจสันติบาลเดินไปยังเคาน์เตอร์สำรองที่นั่งในเที่ยวบินนั้นหล่อนบอกเจ้าหน้าที่ว่าหล่อนต้องการที่นั่งในส่วนที่ห้ามสูบบุหรี่บนเครื่องบิน อีกไม่กี่นาทีต่อมานายตำรวจสันติบาลสาวก็ขึ้นไปนั่งบนแอร์บัสเครื่องนั้นและพร้อมที่จะออกเดินทางกลับไปยังบราโว ถึงแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อยลำเภาก็อดคิดถึงชายร่างสูงผิวคล้ำที่หล่อนรักไม่ได้ธนุษไม่ได้บอกหล่อนว่าจะไปไหนแต่อะไรบางอย่างทำให้ลำเภาเชื่อว่าธนุษจะต้องกลับไปที่ดอยผาเหลืองอีกอย่างแน่นอนหล่อนเชื่อว่าดอยผาเหลืองคือเบื้องหลังของความลี้ลับต่างๆที่เป็นเหตุของมรณกรรมของนายร้อยเอกอนุชิตหรือเกียรติที่ธนุษกำลังพยายามคลี่คลายอยู่ถ้าทำได้หล่อนอยากจะตามธนุษไปที่นั่นแต่ลำเภารู้ว่าเวลาของหล่อนสำหรับการติดตามชายคนรักนั้นหมดลงแล้วนอกจากนั้นหากหล่อนตามธนุษไปที่ดอยผาเหลืองหล่อนจะมีประโยชน์น้อยหรืออาจจะกลายเป็นอุปสรรคสำหรับเขาและลำเภาไม่ต้องการที่จะเป็นเช่นนั้น เสียงเครื่องยนต์ไอพ่นของเครื่องบินเครื่องนั้นดังหวีดขึ้นค่อยๆก่อนแล้วก็ดังขึ้นเป็นลำดับ แล้วเสียงพนักงานต้อนรับก็ดังออกมาทางเครื่องขยายเสียงเป็นประโยคที่ลำเภาเคยได้ยินมาครั้งแล้วครั้งเล่าจนเกือบจะท่องจำได้ สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารกัปตันถวันและลูกเรือขอต้อนรับท่านบนเครื่องบินแอร์บัสของบริษัทเดินอากาศไทยเที่ยวบินที่ เรากำลังจะนำท่านออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานกรุงเทพ ลำเภาเอนหลังพิงพนักที่นั่งพลางหลับตาถอนใจยาวเหมือนจะระบายความเหน็ดเหนื่อยออกมาพร้อมกับลมหายใจขณะนั้นเองหล่อนก็ได้ยินเสียงของสิวิวงศ์ดังมาจากที่นั่งถัดไปข้างหลังชัดถ้อยชัดคำดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้งหนึ่งนะแซนดี้เมื่อถึงกรุงเทพแล้วผมขอพบและพูดกับคุณเป็นการส่วนตัวหน่อยคราวนี้คงไม่จำเป็นจะต้องใช้ภาษาอังกฤษหรอกนะเพราะดูเหมือนคุณจะพูดภาษาไทยได้ดีใช่ไหม